ไป
สวัสดีครับ
แถวลงไป
พี่น้องมา
ล้างมือเจ้า
งามคักอยู่ใส่
บ่เขาเลี้ยวไปเขาเลี้ยวก็เหืออยู่ไหม
ลาบ
เขากับเขาตาเหลี่ยม
ลาบไก่ครับต้มไก่แม่ไข่อ่ะลูกจอย
อี
ก็ผู้เดียวละวัน
ผู้ใดมาเขาเบลสิ
เขาเปียว
แมน ไอบิว
เข้า
ไปลูกชายหลานยายละตีนั่นก็ให้กันลูกชายหลานละตีมันให้กูสู้กูมาพี่ดอกเถอะ
อันนี้ไม่ได้ฝาก เลี้ยงก็คือยังเขานี่เขาอัน
น่าไม่แน่ใจไปเฮ็ด
ค่อย แต่เฮาอะไรเฮ็ดเอง
เพิ่นเฮ็ดเอา นี่หน่อยไม่เฮ็ด
ออกจากนี้ไปเพิ่นสิไปของไผ
มาใจดีมันบ่ไหวดีเหรอ
ฮะ
ได้ลิ
ขึ้นจากนี้ก็สิตอดของยายดีต้วนอยู่ไกล
สองให้กินทางนี่ไหม
เออ
อืม
รถห้างมือว่านเสือแม่นแล้วแล้วก็พอดีละว่ามื้อนี้มันสิแล้วแต่เว้น
แม่นอยู่แล้วเดี๋ยวไปใส่ของแม่ต่อเลย
คันแม่นมือว่านมันสิแล้วคำนะ
อีแม่ไงมันเสื่องหรือบ่
เอ้า
แม่บักน้อยๆ
มันน่ะ เขาว่าสิออกเดือนมกราแม่ล่ะ
โอ้ แรงมาท้องแล้ว
เออ
ปีใหม่แล้ว
บักกันเพชรลำโขง
เอ
ซ้ำกันนะยายเอ้ยผสมยาก
อัน
ไปเพิ่มน่ะคันแม่เสาใครนะคันแม่สิเจ้าเขาแค่ต้องก็ยังอ่ะ
นี่แกต้มอหย่างมันได้ยิน
ยกขนไก่
ลากันปีหนากันเสียเวลาไปเป็นปีเลยยายปีหนาผู้ใดยังสิออกบัดนี้โอ้ยแต่แม่นซ่าสนดกข่อยว่าซั่วสิติด
แม่นแม่นล่ะแม่น เอาเขามากินข้าวทำแม่บู๊ต้มไข่แม่ไก่ดีอ่ะมันจังว่า
ซั่วสิติดแหมมันติดยากติดซ่าคักนี่
โอ้เพิ่นสิมาแก้ข่าวเจ้
ยากโพดยากโพด
แม่น
เขาเบลเบลเอ้ยเบลกินข้าวเด้อกินข้าวลาบไก่แม่ไข่เพิ่นเถอะของไอ้อ้ำเถอะจับถืออีกงับกับไข่เนาะส่วนเอาหยองมันเอาหยอง
เอ้า
ของเจ้าสิออกอัน
หลับไป หลับไป
ปีใหม่นี่จักตัว
อุ้ยแม่เดี๋ยวตัวนี้มันทับว่าถีบจักเทียมันลอยเทียแล้วแมงอีผักยันมันเบิดเงินหลายแล้ว
ผสมยากเนาะ
ใส่อีใดอีแม่สาวนี่
อีมันมานี่แล้ว
พี่
เอออีปีโป้นี่
มันเป็นแม่สาวแมันบ่
แม่สาว
เออ
โอ้ย
มาผู้งามคักนี่นี่
มันผันบ่ถือกันบ่ถือจังหวะมันก็บ่ติดแม่นี่จังเฮ็ดเถอะเด้
น้อมเนี่ยโยเกิร์ต
เอาอีหยัง มันก็บ่ถือจังหวะแม่มันคักเถอะดอกเพราะอีกุ้งนี่ก็ดีตนใหญ่คือกัน
นี่ห้วยไก่ เออ
บ่แม่นปีที่สี่นั่นติมันเลี้ยงตนถ้าได้ลูกจักเที่ย
วาย
โยเกิร์ตเนาะ
ไปแยกเที่ยวอีกไป
มันเอามาหาบักเอฟซีนั่นล่ะ
อีกไป
ว่าก็มาไล่ๆกันนี่กันอาทิตย์วันหนึงเนาะเขาก็มาอาทิตย์วันหนึง
แม่น
อีใดอีกล่อมเพิ่นอีอีอีเลี้ยงอีกล่อมก็เพิ่นว่า
อืม สองตัว
กับอีเมรอนเพิ่นแมันบ่
อืมอีดอน
เอามื้อนั้นกับอีเมรอนมาบ่แม่นบ่
อีดอนมาเบอร์เพิ่นผู้ใดนะ
โอ้อีเมอีดอนมามันลงแล้ว
จั่งใดล่ะ
เขามีสิเขามีกับเขานุ่นบ่
บ่เพิ่นเอามาเอง
นุ่งเสีย
อันไหนล่ะน้าน้ำรถเกี่ยวติ รถพญเสิร์ช
ว่าอย่ามานั่ไปเบิดเด้อผู้มาถ่าเอาอยู่นี่ก็มีอยู่เนี่ยหวยทางไหนเขาเชื่อได้หกมือแล้ว
ครับรถตาเสิร์ช
ในขอ
ไผล่ะ
ยังยังบ่
ว้ายบ่เจ้าแล้วรถเกี่ยวว่าท่านไปให้เนาะอีนุ่นบ่สามให้ละเจ้าเอง มันหน่อยสิมาจ้างรถให้หยังบ่คันติ
ครับ
เออ
นี่ใครมัน
มันจะสองให้นี่
เอาใครไป
ผมพออีพี่ข้างเขาอันสิบสอบจนตัวยังบ่เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาก็จะเกี่ยวไหนคือว่าน่ะเนาะ
เกี่ยวยักสิเกี่ยว
มีแต่หญ้าแหม
เกี่ยวใดเลยนะเดี๋ยวได้ไปใช้เบ็ดดีว่าลูกได้ปะ
บ่บ่ได้ไปใส่เมียมันไปไปเสียเมียเมียมันตาย
เนี่ยไปแข่ง
แม่น
ไปเฮียนแม่ไปแม่เที่ยวให้
โอ้ยหลายพวดอยู่น้ำผมก็ไปสุพรรณเดี๋ยวปลาควันมา
เอาพ่ออยู่ไสอ่ะ
ทำทีหนึงหมดเนาะจังกว่า
ลงไปพุ่นแล้วกินข้าวแล้วลงไปเปลี่ยนเพิ่นขึ้นมาอยู่
วันจานเลี้ยงมาท่านกินมา
แม่น
บอกข้าเจ้าขึ้นมากิน
แบ่งไว้หั่นให้เปลืองมัน
ไปเฝ้าเพิ่นเฮ็ดหยังมันบ่ได้เนอะได้ล่ะเป็นบ้าสิเขาบ่พากันฮ้อน
เอาก็จะไปเบิ่ง
ไปลัดหมูไปลัดหมู
โอ้ที่เออวางสั่นแม่ก็ว่าเนี่ย
อืม
อยากลองหนู
ตาเลี้ยงข้างบ่ได้ไปเฮ็ดหยังตัวเขาสิไปเฝ้าซื่อ
อืม
ก็บอกขึ้นมาหยองหมู่นั่นไปยั่วให้อีหยังบอกเขารถเกี่ยวขอขาเด้รถอ้ายเจ้าของคือบ่ไปเอาเอียน
ไอ้บ่แม่นยายนุ่นบ่แม่นติ
นุ่นเนาะ
แม่นยายนุ่นว่ามื้อหนึง
บ่แม่นบ่แม่น
เอา
พ่อใหญ่สวนบ่
บ่พ่อใหญ่อิหยัง
ยายบงบ่
อยู่
ใจบ่งว่าไม่ใช่บ่งกับพ่อใหญ่สวน
ยายบงตัว
พ่อใหญ่อีหยัง
พ่อใหญ่สวนคือสิย่างเอวซื่อแต่ลูก
อยู่หลังเรือนบ้านพ่อใหญ่สวนแหม
บ่พ่อใหญ่อีหยังลูกเคยแล้วบ่
โอ้หน้าเบิ่ม
อืมอืมอืม
เออดูเบิ่ม
เบิ่มกับวินุสมพร
อืม
ยายหนูติว่าหนึง
แมนมันนุ่งเสียกันเพี้ยนแหมยายบงมาบ่ได้ดอกลูกบาดนี้
เอาพ่อยายเบิ่มก็คือคือบ่พ่อยายเบิ่มตัว
เอาเพิ่นมัดหัวล้านเอาไว้เนาะ
แต่พ่อใหญ่เบิ่มมันล่ะ
ตัวติ
นี่ก็ได้ กูสั่งมันมัดหัวล้านไว้
บ่เนี้ย บ่เนี้ยหลายเราได้ยินซะล่ะ
บ่ได้ยินลงไปหารถแล้วแม่ก็แม่เดี๋ยวเบิ่งว่าหั่น <laughs> โอ้ยถ้าอื้อเจอบ่ได้แม่ก็สิวางสิตัว
บ่ข่อยอันข่อยแนมมันเบิ่งอันบ่บ่แม่นยายนุ่นแต่ว่ามันแนมเบิ่งพวกผาดผิดนี่แหม
อีหนูสมพร
ยายยายหนูสมพรก็คือบ่คือยายหนูสมพรซั่นดอกก็คือจังบ่คือคือคือผู้อื่นแท้ซั่นดอก
อืม แซ่บบ่
แต่บ่คักขนาด
อืม
โอ้ยลาบไก่
แนวมันก็หังสิอังไปหนาเนาะยายรถ
เออมันก็แต่ว่าเขาบ่หนุกหนาคือสุปีดอกล่ะเพราะว่าอั่นมันแล่นโดน
คันบ่
เขาบ่ดกคือสุปี
บ่รู้ก็สร้างแต่ว่าคิวมันก็ยังคือเก่าคิว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี่ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะพี่น้อง
เอาไปเขาตะโดนแล้ว อืม
เออ
แซ่บๆก็ครับพี่น้อง